สองรอบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว เอฟ ซี ที่รักพิทักษ์ลิงน้อย เจ็ดเก้าสี่หนึ่งสองเก้า ลูกแอร์ ไม่ได้ ลูกส้มไม่ได้ นิพาพรเจ็ดเก้าสี่ หนึ่งสองเก้าไม่ได้ลูกมีคนได้ไปแล้ว สาวการเมืองสกลไม่ได้ คุณวันชัยก็ไม่ได้ อ่า เจ็ดสี่หกห้าหกหก คุณนิพาพร เอ้ยคุณจินคุณทองจิน เจ็ดสี่หกห้าหกหก คุณทองจิน สามแปดสามหนึ่งห้าศูนย์ อ่าลูกส้มหวานสามแปดสามหนึ่งห้าศูนย์ ลูกมะลิหกหกสามหนึ่งหกหนึ่ง อืม โอ้ยตดกระตดโพดแม่เป็นอะไรไปแล้วนี่แม่ไม่ได้กินนมแต่ว่ามันทำไมตดจังก็ไม่รู้ เดี๋ยว เออ ลูกนพรัตน์สวัสดีลูก ทำมาแบบนี้ ไอ้กูฉี่แล้วเดี๋ยวแม่มาโอ้ยฉี่จะลาดแล้ว โอ้ย โอ้ยเฮียเฮียละบัดนี้ แล้ว ดูพัดลมไปก่อนทุกคน อุ้ยพี่ชายเดินทาง ไม่ปี รายการตีสิบเรียบร้อยโรงเรียนอุงอิงยี่สิบเจ็ดมาแรง อ่าทุกคนมันยังเหลืออีกหนึ่งหมายเลขนะคะยังไม่มีเจ้าของ ฟังให้ดีนะยังเหลืออีกหนึ่งใบ <laughs> แม่เหลือกี่ <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งใบนะคะ ยังไม่มีใครได้เดี๋ยวแม่จะพูดใครพิมพ์ทันก็ได้ไปเลย เนาะ เอาละนะ หกสองเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหกสองเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เหมือนตดแบบนี้
ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของ
คุณวันชัยเอาไปเลยจ้ะ อ่า เออสมาชิกช่องแม่มีให้ต่างหากลูกใจเย็นๆอ่า นะคะคุณวันชัยเนาะ ลูกสุริรัตน์ลูกได้ไปแล้วนะลูก หกสองเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด อ่าคุณวันชัยศรีพลูนะลูก อืม สมาชิกช่อง เดี๋ยวแม่ให้ต่างหากลูก เออแจกโอทมนวันมึงมาไม่ค่อยทันเลยลูก นี่แม่แจกไปแล้วนะสิบใบนี่ อ่าเนาะทบทวนนะคะ อ่าใบที่หนึ่งคุณสุริรัตน์ไม่อ่านถูกเนาะ S S P อะไรนี่ล่ะ S เออ เดี๋ยวแม่จะแจกอีกพรุ่งนี้ห้าใบผู้จัดการมีสิทธิ์ได้ไหมครับผู้จัดการมีสิทธิ์สิเดี๋ยวแม่ค่อยสั่งให้อีกอ่า อ่าคุณสุรัตน์โอเคลูกสุรัตน์นะคะ คุณสุรัตน์สี่สองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งอ่าคุณพรพิมลหนึ่งหกหกศูนย์หนึ่งห้าคุณสุยศักดิ์ศูนย์แปดหนึ่งสามหนึ่งแปดอ่าสามสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ด พี พี ไลน์ไม่อ่านถูกนะคะ เจ็ดเก้าสี่หนึ่งสองเก้า เอฟ ซี ที่รักพิทักษ์ลิงน้อยเจ็ดหนึ่งห้าสองสามสี่คุณศรีนวลหกสองเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดวันชัยศรีพลูสามแปดสามหนึ่งห้าศูนย์คุณส้มหวานเจ็ดสี่หกห้าห้าหกลูกทองจินหกหกสามหนึ่งหกหนึ่งคุณมะลิเคลียร์นะคะ เออ ฮะ อ๋อไม่ใช่เขาได้แล้ว S O N นางได้ไปแล้ว คือคนได้แล้วพี่ไม่ให้ค่ะเพราะเขาได้แล้ว สุริรัตน์ใช่ไหมคุณสุรัตน์ใช่ไหมคุณวันคุณชัดชัย อ่าเขาได้แล้วค่ะ อ่า สุรัตน์ S U S O N เขาได้แล้วค่ะ เคลียร์นะคุณชัดชัยเนาะ อืม พี่พี่ดูอยู่ค่ะ พี่ไม่ให้ พี่ไม่ให้ใครน้อยใจกับพี่แน่นอน เพราะว่าพี่ไปตามคิวอยู่แล้ว เออ พอดีนางได้แล้วนางก็พิมพ์มาอย่างนั้นล่ะ จริงๆคนได้แล้วไม่ต้องพิมพ์นะลูก ปล่อยให้คนที่เขาไม่ได้พิมพ์ อ่า ทีนี้ลูกสุรัตน์มันก็พิมพ์ตามภาษามันนั่นล่ะ เคลียร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่แจกอีก อืม พรุ่งนี้แม่แจกห้าใบของแม่ อืม และลูกพิมพ์ไม่ทันล่ะ แม่บอกแล้วอย่าไปพิมพ์ตามกัน เพราะมันมีตั้งสิบใบ ใบแรกอย่าเพิ่งพิมพ์ให้คนอื่นเขาพิมพ์ใบที่สองเราก็ค่อยพิมพ์สามสี่เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เออ เสียกาดลำพัง <laughs> Official ลูกรอพรุ่งนี้แม่จะแจกอีก อ่า ได้แล้วก็จะให้เพื่อนค่ะ อ่า ใครได้ลอตเตอรี่แล้วก็ อ่า อ่านกติกาด้วยนะคะ เมื่อเบอร์โทรของแม่นะ วันที่หวยออก เอฟ ซี เก่านี่รู้ แต่ เอฟ ซี ใหม่เขาจะไม่เข้าใจ อ่า วันที่หวยออก ให้คุณรีบตรวจลอตเตอรี่ ทันที อ่า ถ้ามันถูกปุ๊บ ให้โทรหาแม่ก่อน สิบแปดนาฬิกา ถ้าเลขออกสาม เอ่อ ถ้าถูกสามตัวหน้าสามตัวหลังแม่หญิงสำรองจ่ายให้นะคะ เลขท้ายสองตัวแม่หญิงสำรองจ่ายให้ได้เลยหักสามเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า แต่ถ้ารางวัลที่หนึ่งสองสามสี่รอตอนเช้าให้แม่ไปขึ้นเงินก่อน กูไม่มีเงินสำรองจ่ายให้รางวัลที่หนึ่งนะต้องไปขึ้น เพราะรางวัลที่หนึ่งขึ้นที่สุราษฎร์ก็ได้ อ่า หรือถ้าใครถูกแม่จะตีตั๋วเครื่องบินให้มึงลงมาหาแม่ที่สุราษฎร์ อืม ถูกก็โทรไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้ถูก อ่า ถ้าไม่ถูกห้ามโทรมา ศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าห้าหกแปดเก้าสอง ศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าห้าหกแปดเก้าสอง นะจ๊ะ อืม เออ ก็โทรได้เลยครับ อืม พิมพ์แบบไหนไม่ทันเขาอยู่ดีล่ะ <laughs> ลูกแอร์ก็ได้โอ้ย กูเริ่มร้อนแล้วบัดที่นี่ เออ เมื่อกี้หนาว สะบัดร้อนสะบัดหนาว อืม อายุมากแล้ว อ่าเสียขาดมันมีเบอร์โทรแม่อยู่ เสือขาดจงโปงจริงเต็ง ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม งวดนี้แม่คงแจกให้ไม่เยอะนะลูกเพราะว่า งบประมาณแม่ก็น้อยเออแม่ไม่ถูก เออหวยลาวแม่ก็โดนกินไปหลายตังค์ ใจจริงของแม่อยากจะแจกเยอะๆแต่งบประมาณน้อย ฝ่ายกฎหมายร่วมรับฟังกับคุณพร้อมจะกรวดน้ำไปพร้อมกับคุณ <laughs> ลูกแม็กเอาอีกแล้ว <laughs> ฝากกดติดตามลูกแม็กให้กำลังใจลูกแม็กด้วยค่ะ อืม อ่า นะคะแม่ตดไหลก็เลยหอน <laughs> สวัสดีคุณแม็ก สวัสดีคุณจัดใจด้วยค่ะกับแม่ตดรบกวนสมาธิ แล้วมันก็มาตรงนั้นพอดีตอนตื่นไม่ตดนะแม่ก็นั่งได้ตั้งนานพอแจกลอตเตอรี่กันนั้นปวดตดขึ้นมาทันทีเลยแม่ก็กุ้มใจเหมือนกันแก็บแก็บแก็บอะไรก็ยอม โอ้ยแม่อยากแม่อยากกินน้ำเย็นว่ะแต่แม่ต้องทนเอา กระท่อมพินแคนหวัดดีลูก ฝากกดติดตามลูกแม็กกระท่อมพินแคนส้มหวานลูกเดชเจศูนย์หนึ่งอืมใครก็ได้ คุมความประพฤติฝ่ายกฎหมายที่ <laughs> ลูกนกน้อยสวัสดีลูกสวัสดีลูกแม่ทุกคนค่ะ วันนี้ เอ่อนะคะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่แจกอีกห้าใบและแม่ก็จะแจกให้กับสมาชิกช่องแล้วก็แอดทีมแอดมินนะคะ อืม อ่าทีนี้เรามาพูดถึง เอ้ยตกลงกันก่อนว่าจะลงกี่โมงพรุ่งนี้แม่จะไป ลงเที่ยงคืนนะลูกอืม พรุ่งนี้แม่จะไปศาลหลักเมือง อืม พรุ่งนี้แม่จะไปศาลหลักเมืองลงเที่ยงคืนนะลูกเคลียร์เนาะ ลงเที่ยงคืนนะจ๊ะ อ้าวลูกเปิ้ลส่งอะไรมาให้แม่ โอ้โห ไปขึ้นเงินให้ นะคะหักษา เล่าไปเรียนอ่าล่ำขอเข้าขอแม่ค่อยเป็นค่อยไปนั่งบอกใหญ่มา อ่าบอกใหญ่มากับแบบนี้อ๋อญี่ปุ่นอยู่ จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้าลูกช่องสติกเกอร์เกินสามนะจ๊ะ พี พี ไลท์ L I V E ยอมมีแฟนไงหรือมี